เจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคร่วมกับอย.เข้าตรวจค้นโกดังบนถนนกิ่งแก้วตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการหลังสืบทราบว่าเป็นแหล่งผลิตแอลกอฮอล์ชนิดน้ำสำหรับทำความสะอาดโดยผิดกฎหมายซึ่งเป็นหนึ่งในเครือข่ายที่มีผู้ร่วมกระทำผิดอีกห้ารายกระจายอยู่ในสามจังหวัดคือกรุงเทพพระนครศรีอยุธยาและสมุทรปราการต่อมาเจ้าหน้าที่นำหมายค้นเข้าตรวจค้นสถานที่ผลิตเครื่องสำอางในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการสองจุด อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสองจุดและสถานที่เก็บของและจำหน่ายในเขตพญาไทกรุงเทพมหานครหนึ่งจุดสามารถตรวจยึดผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์ชนิดน้ำชนิดเจลและชนิดสเปรย์อุปกรณ์การแบ่งบรรจุและขวดบรรจุภัณฑ์เปล่าพร้อมฉลากผลิตภัณฑ์จำนวนมากรวมมูลค่ากว่าห้าล้านบาทจึงตรวจยึดส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป สำนักงานตำรวจแห่งชาติญี่ปุ่นรายงานว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวนอกโรงพยาบาลและอาการทรุดจนถึงขั้นเสียชีวิตในเดือนสิงหาคมมีมากถึงสองร้อยห้าสิบรายทำลายสถิติในเดือนมกราคมที่มีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยสามสิบสองศพ ในจำนวนนี้สองร้อยสิบแปดรายเสียชีวิตที่บ้านศูนย์ดูแลผู้สูงอายุโรงแรมและสถานที่อื่นๆขณะที่อีกสามสิบสองรายเสียชีวิตนอกบ้านหรือในที่พักอื่นจากข้อมูลพบว่าจำนวนนี้ตรวจพบเชื้อว่าตัวเองป่วยด้วยโควิดและระหว่างการรักษาตัวสามสิบสองรายอีกหนึ่งร้อยสิบแปดรายตรวจพบเชื้อหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วส่วนใหญ่ร้อยละห้าสิบอยู่ในช่วงวัยห้าสิบปีซึ่งถือว่าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงที่อาการจะทรุดหนักเหมือนกับผู้สูงอายุและผู้ที่อายุหกสิบปีขึ้นไปหนึ่งร้อยสิบสองศพ ในจำนวนนี้เป็นเพศชายถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ศพเพศหญิงหกสิบหกศพ ผู้เสียชีวิตกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในกรุงโตเกียวและสามจังหวัดรอบข้างคือกรุงโตเกียวหนึ่งร้อยสิบสองรายจังหวัดไซตามะยี่สิบสามรายคานากาวะยี่สิบสองรายและโอซาก้ายี่สิบราย และนี่คือ Express News ค่ะ
นีเวียลูมินัส หกสามศูนย์ ช่วยลดเลือนฝ้าแดดทั้งสามมิติ ดูตื้นขึ้น ดูจางลง ดูเล็กลง เห็นผลในสี่สัปดาห์นีเวียลูมินัส หกสามศูนย์ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่วัตสันวันนี้ถึง หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มาบ่อยมาเก่ง ต้องเจอมาจิคลีนแอคทีฟสูตรไม่มีกรดไฮโดรคลอริก ล้างคราบขาประจำออกง่าย สบาย ไม่กัดกร่อน กลิ่นใหม่ Minty Fresh
สนับสนุนโดยอร่อยซ่ากับเป๊ปซี่คู่ซีอาหารไทย